สวัสดีทุกท่านนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมาพาชมเหรียญของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นที่ ออกแบบได้สวยที่สุดรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณเลยนะครับนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเราจะเรียกว่าเหรียญรุ่นพุทธคูณสยามนะครับนะออกที่วัดใหม่อัมพวันเมื่อปี 53 นะครับนะดูเป็นเหรียญเสมาปะฉลุเลยนะครับนะ สวยงามมากนะครับนะเหรียญนี้เป็นเนื้อนวะออกพิงโกเลยนะครับ นะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเหรียญแบบนี้ไม่ค่อยมีหรอกครับนะว่าเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนู้นก็ยังมีคนทำได้น้อยนะครับเป็นแบบปะฉลุแบบนี้นะครับนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นเนื้อนวะ นะส่วนข้างล่างอันนี้ก็ นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลงยาจีวรนะครับนะก็มีสภาพที่สวยงามมากนะครับ รูปแบบที่ไม่ซ้ำกับเหรียญรุ่นอื่น ๆเลยนะฮะ นะชมกันนะครับน่าก็จะเป็นเหรียญเสมาปะฉลุกันแบบนี้มีตอกโค้ดตอกเลขกันทุกเหรียญเลย นะครับ นะและถ้าสำหรับท่านไหนมีนะครับนะเหรียญรุ่นนี้ก็ส่งมาประเมินราคาเช็คราคากันดูได้นะครับนะสำหรับเหรียญเนื้อนวะแบบนี้ราคาก็อยู่ราวๆพันบวกลบครับนะไม่แพงนะรุ่นนี้เมื่อก่อนนี้แพงมากเลยนะครับ นะอยู่ที่พันบวกลบสำหรับเนื้อ นี่ทองแดงลงยาจีวรแบบนี้ก็ อยู่กันหลักร้อยครับนะไม่แพงนะสมัยนี้ก็เอาไปห้อยพุทธคุณกันได้เป็นอย่างดีเลยนะทันแท้พ่อคูณปลุกเสกแน่นอนนะครับนะสำหรับท่านไหนที่มีอยากจะมาส่งให้ชมกันก็ส่งมาให้ชมกันได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ นะขอบคุณทุกท่านนะครับนะขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาชมกันครับ สวัสดีครับ